สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับผู้ชมที่โชว์รูมรถยนต์มือ สอง Perfect Car นะครับอยู่กับเราที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับนะก็วันนี้จะพามาชมนะครับนะเป็น Honda Civic นะครับโฉมนี้ที่ใครๆตามหาวันนี้เข้ามาถึงที่โชว์รูมเราแล้วนะครับ Civic นะครับนะ หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบสี่ หรือเรียกกันว่า Civic FB นะครับนะเกียร์ออโต้นะครับนะรถปี สองพันสิบสี่ ใช้งานมาประมาณ สองแสน กว่าโลนะครับแต่บอกได้เลยว่าราคาจับต้องได้แน่นอน คันนี้ตั้งขายในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มีโปร จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้ส่วนลดอีก ห้าหมื่น บาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการมูลค่า สองหมื่น บาท กับค่างวดครับ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับนะก่อนไปชมตัวรถกันฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคลิปนี้ด้วยครับ มาดูกันนะอ่ะโฉม FB ครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับกระจังหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับคันนี้มาใน เดิมๆเลยนะคันนี้เดิมๆเลยล้อแม็กเดิมนะครับตัวนี้อ่านะครับแม็กเดิมขอบ สิบห้า นะครับบอกเลยใครอยากได้รถตัวนี้ไปแต่งยังมีคนนิยมใช้อยู่นะครับตัวนี้นะใช้ดีนะครับห้องโดยสารกว้างแล้วก็ที่เก็บสัมภาระเยอะด้วยนะครับคันนี้รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอไม้นะครับตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินระบุลงสัญญาซื้อขายให้แล้วก็มีสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้อีกด้วยครับมาดู อ่านะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้อ่านะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับภายในก็ดูดุดันดีนะครับตัวนี้โอเคครับถัดลงมาฮะแผ่นเพจเห็นไหมนี่นะครับครบถ้วนมีให้อย่างครบถ้วนนะครับตัวนี้นะรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีได้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างฮะ ค่อนข้างกว้างนะอ่านะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับในนี้ก็จะมีเป็นชุดยางอะไหล่นะครับแล้วก็เครื่องมือแม่แรงครบถ้วนเลยนะครับนะรถเดิมบอดี้สวยนะครับสำหรับ Civic คันนี้อ่าโอเคครับค่างวดผ่อนนะย้ำอีกทีผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นรายได้ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับยิ่งเป็นพนักงานบริษัทยิ่งง่ายนะครับนะเอกสารใช้เพียงแค่บัตรประชาชนสลิปย้อนหลัง สาม เดือนหรือ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับเครดิตดี อนุมัติภายในวันรับรถกลับได้เลยนะครับผมนะไปดูตัวรถกันต่อนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับสำหรับด้านหลังนะครับนะบางคนมองว่า Civic เนี่ยหลังคามันจะดู slope นะครับเตี้ยนั่งลำบากเข้าลำบากหรือเปล่านะครับโดยส่วนตัวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับก็นั่งสบายนะครับเข่าไม่ติดเพดานนะครับหัวไม่ติดนะครับนี่นะโอเคครับแล้วก็ด้านหลังนั่งได้อย่างถ้าหุ่นอย่างผมนั่งได้สามคนนะครับสบายๆเลยนะครับก็เป็นรถห้าที่นั่งนะครับนะโฉมดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับสำหรับ Civic ใครยังหลงรักอยู่นะครับโฉมโฉม FB นะผมมีมาแล้วแล้วก็มีคันเดียวด้วยนะครับผมนะอ่ามาดูฮะ อ่าโอเคนะครับถัดเข้ามาก็เป็นกระจกไฟฟ้าครับทั้งหมดสี่บานบานคนขับเป็นออโต้ระบบ central lock มีให้นะครับแล้วก็ อ่ากระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็นี่ฮะหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนะนี่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ในตัวเครื่องเล่นก็ยังเป็นในส่วนของวิทยุเดิมๆอยู่นะครับนะแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านล่างมีจุดปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์นะครับนะหนึ่งจุด แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ อีก หนึ่ง จุดด้านนี้นะครับผม ระบบก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านะครับเป็นเกียร์ออโต้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วตรงกลางก็จะมีเป็นที่วางแก้วได้ สอง แก้วนะครับผม อ่า โอเคนะครับ เลขไมล์นี่นะครับใช้งานมาประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ แต่ก็ได้ในราคาถูกเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็มีส่วนลดให้อีก ห้าหมื่น ราคาจะเหลือเพียงแค่อ่า สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ ได้ Civic FB ปี สองพันสิบสี่ กันไปเลย เดี๋ยวไปดูใต้ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง iVTEC มาแล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ นะเป็นเครื่อง iVTEC นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับนี่ เครื่องเดิมๆนะครับ ไมล์อาจจะดูใช้งานมาเยอะหน่อย แต่ว่าเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับ ไม่มีรอบกระตุกสะดุดแต่อย่างใดเลยนะครับผมนะอ่ะดูนี่ฮะน็อตฝากระโปรงยังไม่มีรอยแกะเลยครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะ รถเข้าประมาณ เก้า ปีแล้วนะครับ บอดี้สวยมากนะครับคันนี้คานหน้าก็เป็นคานเดิม อ่านะครับคานหน้าก็จะเป็นคานเดิมแบบนี้เลย อ่านะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้า ใครดูแล้วชอบเจ้าคันนี้บอกเลยว่าค่าตัวไม่แพงนะครับ ราคาหักส่วนลดเหลือ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กับค่างวดผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับนะออกรถฟรีดาวน์ด้วยเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ มีช่วยผ่อนให้อีก หก เดือน หรือแถมค่างวดฟรี หนึ่ง งวดก็ได้นะครับนะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีสิงหาคมก็ทำได้นะครับ แล้วก็ช่วยผ่อนให้ หก เดือนก็มีด้วย ใครอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยนะครับนะนอกจากนี้ผมยังมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลนะครับนะรับประกันเพิ่มเติมในส่วนของระบบไฟฟ้าแอร์วิทยุเพิ่มเติมให้อีกด้วย การรับประกันเรารับประกันตามปีรถมีสมุดรับประกันให้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ใครชอบเจ้าคันนี้หรือชอบโปรโมชั่น ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ